อย่าไปตั้งความหวังกับอะไรเยอะนะโยม มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมได้ตลอดเวลาหรอก โดยเฉพาะใจคน อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ เปลี่ยนได้ตลอดเวลา แม้แต่เราเองเนี่ยวันหนึ่งก็เปลี่ยนตั้งไม่รู้กี่รอบ อย่าไปพูดถึงใจใครใจคนอื่นที่ไหน ก็ใจตัวเองก็ยังเปลี่ยนได้ บ่อยๆ ดูใจตัวเองพิจารณาใจตัวเอง ก็จะได้ข้อสรุปว่าใจคนทั้งโลกเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน มีความเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าไปคาดหวังไปตั้งความหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเสมอ ความผิดหวังเนี่ยมันคอยอยู่เยอะแยะเลยกับความหวังแต่ละหวัง ยิ่งหวังมากก็มีโอกาสที่จะผิดหวังก็ตั้งเยอะ ไม่มีอะไรคงที่คงทนสักอย่างเดียว แต่ละอย่างแต่ละวันนโยมเข้ามาให้เราเรียนรู้เรื่องของกฎไตรลักษณ์ได้มากมายจริงๆนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นในทุกขณะที่เราได้เจอกับอะไร ในทุกขณะจิตเขามีอยู่ในทุกขณะ เราเรียนรู้เก็บสะสมหน่วยกิตความรู้ว่า หวังอะไรไม่ได้จริงๆ ขนาดใจเรามันยังโลเลได้เป็นบางเวลา จะไปพูดถึงใจใครที่ไหนไกล ก็ขอให้เก็บหน่วยกิตของความเข้าใจ นี่แหละคือทฤษฎีของการทำใจ วันหนึ่งที่ต้องเสียอะไรบางอย่างไปที่ไม่ได้สมดังใจ ก็ได้จากการที่ค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆว่าทุกอย่างเขามีความเปลี่ยนแปลงของเขาโดยธรรมชาติ อย่าไปโทษเขา ถ้าเขาให้สัญญิงสัญญาอะไรไว้ยังไง ก็เราไปตั้งความหวังไว้เยอะเกินไปด้วยนะโทษอย่าไปโทษคนนั้นคนนี้ ดูใจตัวเอง แล้วก็อยู่กับทุกอย่างอย่างเข้าใจธรรมชาติ ถ้าวันหนึ่งมี ก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันให้คุ้มค่า ถ้าวันหนึ่งไม่มี ก็อยู่ในสถานะใหม่อย่างเข้าใจในกฎไตรลักษณ์ว่าทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ